สวัสดีครับ วันนี้พามาชมจิกน้ำนะครับ นี่มันร่วงหล่นอยู่ตามพื้น สีสัน สดใสสวยงามนะครับ ตื่นสายไปหน่อยนะครับ มันร่วงเกือบหมดละ ยังพอมองเห็นอยู่บ้าง นี่นะครับ ถ้าตื่นมาเช้าๆนี่พวงมันจะเต็มกว่านี้นะครับ ตอนนี้มันร่วงนะ มันร่วง แล้วก็มีผึ้งมาดูดน้ำหวานด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับร่วงข้างล่างเต็มเลย ปีหนึ่งก็ออกครั้งหนึ่งประมาณนั้นใช่ไหม ผมก็ไม่ได้สังเกตมันนะ ก็สวยดี แต่มันหลุดร่วงเร็วนะครับ มันจะออกในช่วงเช้าๆนี่นะครับ ก็แมลงผึ้งมาดูดน้ำหวาน มาผสมเกสรเนาะนะครับ จิกน้ำนะครับ ใบอ่อนยอดอ่อนกินได้ ดอกก็กินได้นะครับ ถ้าจะกิน <laughs> นี่นะครับ เต็มเลย สวยงามสีสันสดใส นี่นะครับ ใบก็ลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะข้างล่างเต็มเลยครับร่วง มันก็ร่วงอยู่ตลอดเวลานะครับ เปาะแปะเปาะแปะนะครับ นี่นะครับ มันก็ร่วงเต็มเลยนะครับ แมลงผึ้งก็บินมาดูดน้ำหวานกันเยอะเลยนะครับสีสันสดใสสวยงามดี นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะ สวัสดีครับ